ตอนแรกที่ฉันเห็นันเนี้ฉันสงสัยมากว่าหมอนข้างมันต้องใหญ่ขนาดนี้ไหมฉันก็สงสัยเหมือนกันนะต <c oughs> อนที่ไปซื้อ <c oughs> ก็คือไปงานงานหนึ่งนี่แหละเราเห็นอันนี้ม nope ันตั <g <g uh, ้งอยู่แล้วก็ไปลองนอนเล่นๆเหมือนไปแบบไปมั่วตามบูธเขาอ่ะแล้วไปไปมาชอบจริงแบบลองนอนบนเตียงแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอีกมิติหนึ่งของการนอนเลยโดยปกติเป็นคนชอบนอนหันข้างตลอดชอบกอดหมอนกอดคือมันดีกว่าอันเล็กๆขนาดนั้นเลยอใช่อันเล็กอ่ะเวลากอดแล้วมันเหมือนไม่เต็มอาจจะเป็นไซส์ที่เราตัวใหญ่น้ําหนักตัวเยอะแล้วเวลาเอาขาไปพาดกอดอ่ะน้ําหนักมันไม่พอดีอ่ะแล้วบางทีตื่นมาจะปวดหลังบ้างรู้สึก ไม่ค่อยเฟชบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมาบอกว่าจริงตัวเนี้ยคือมันดีโคตรสำหรับเรานะก็ะคือเวลาไปนอนตามโรงแรมไปนอนห้องอื่นใครก็ตามอะ่ะไปทั้งห้องอื่นนอกห้องคอื่น ไปนอนที่อื่นอะแล้วไม่มีหมอนข้างแบบนี้ก็รู้สึกมันติดไปแล้วอะเพราะมันนอนสบายจริงๆมันเหมือนเวลาเราเขาเรียกว่ากายปะนอนเอาขาพาดไปแล้วมันรู้สึกว่ามันรับน้ําหนักเราได้ดีเราไม่ปวดหลังเป็นเหมือนแบบเราสบายความนุ่มกําลังดีใช่คือเวลาเรานอนลองใช้ไปก่อนภายใน6เดือนอะถ้ายังนอนแล้วมันไม่พอดีตัวหรือรู้สึกอะไรเงี้ยส่งกลับไปได้เขาไปเพิ่มให้ได้หรือลดให้ได้ให้เหมาะกับรูปร่างของแต่ละคนซึ่งมัน ก็จําเป็นมากๆการพักผ่อนต้องหลับแบบ deep sleep นะครับใครออกกําลังกายหนักๆคุณอาจจะต้องการอะไรพวกนี้เข้าไปช่วยนะครับ